คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ลายมือของทางบ้านนะคะ ที่ส่งเข้ามาทาง ไอ บี ทาง Facebook นะคะ ของเพจในทารพยากรณ์ by kru.A ค่ะ ว่าอยากให้อาจารย์ได้นำลายมือของเขามาเป็นเคสนะคะ วิเคราะห์ให้กับทุกคนได้ดูนะคะ จึงได้ทำคอนเทนต์ของคลิปนี้นะคะ โดยที่อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าลายมือนี้เขาประกอบอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่นะคะ แต่เราจะมาดูเส้นแล้วก็ว่ากันไปตามตำรากันเลยนะคะ ที่โดดเด่นเราจะเราจะไม่ได้ทำนายละเอียดเท่าไหร่นัก ไม่เหมือนกับการทำนายลายมือส่วนตัวนะคะ ที่จะต้องดูละเอียดกันทุกเส้นนะคะ ทีนี้ด้วยคอนเทนต์ที่อยากจะให้ดูสั้นๆนะคะ ว่าลายมือนี้ก็เป็นลายมือที่ดีค่ะ ทำไมบอกลายมือที่ดี เพราะว่ามีเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาที่คมชัดนะคะ หมายถึงเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร มีอาชีพการงานที่มั่นคง มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ เส้นวาสนาของเขา มีจุดกำเนิดมาจากเนินจันทร์ เนินจันทร์คือเนินแห่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการและการต่างประเทศ และยังและยังมีเส้นที่ค้ำออกมาแบบนี้ด้วยนะคะ กับเส้นวาสนา ดังนั้น ดวงชะตาของเขาเนี่ยจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ซึ่งคนที่จะมาช่วยเขาในเรื่องของการงานหรือรายได้นั้นก็จะเป็น คู่ครองคนรักนะคะ life partner ได้หรือจะเป็น ต่างชาติต่างภาษานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคู่ครองคนรักก็ได้หรือเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ ดังนั้น เขาจะมีรายได้มาจากต่างประเทศหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติต่างภาษาหรือเงินที่มาจากต่างประเทศได้นะคะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเขาจะมีเส้นอาทิตย์นะคะที่ชัดแบบนี้ คนที่มีเส้นอาทิตย์เนี่ยก็คือเป็นคนที่มีเกียรติยศ มีความก้าวหน้า มีชื่อเสียง แล้วก็มีทรัพย์สินนะคะ ลายมือนี้จะรวยไหม มีโอกาสที่จะรวยนะคะ เพราะว่าเขามีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ด้านหนึ่งเกิดมาจากเส้นวาสนา อีกด้านหนึ่งเกิดมาจากเส้นสมอง และอีกด้านหนึ่งเกิดมาจากเส้นพุธที่จะพุ่งไปยังเนินพุธใต้นิ้วก้อย มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ เงินทองเจริญงอกงาม มีเงินเก็บ มีเงินออม มีเงินลงทุนนะคะ สามารถที่จะมีเงินที่ เพิ่มมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น เงินก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ มีโอกาสที่จะรวย นอกจากนี้นะคะ เขายังมีเส้นอุปถัมภ์ค่ะนะคะ เส้นอุปถัมภ์คือเป็นคนที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือมีครอบครัว พ่อแม่พี่น้องนะคะ อุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือคู่ครองคนรัก อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ และเขาก็มีเส้นอุปถัมภ์เนี่ยสองเส้นถึงสองเส้นด้วยกัน ดังนั้นจึงเป็น double แห่งคนช่วยเหลือแห่งคนอุปถัมภ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเส้น ambition นะคะ ความใฝ่ฝันทะเยอทะยาน เป็นคนรักความก้าวหน้า ขยันหมั่นเพียร และอยากที่จะร่ำรวยและพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ ปลายเส้นใจยังเป็นรูปตรีศูลนะคะ เป็นคนที่มีความ มีความตั้งใจนะคะ ที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาการเอางานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ พยายามที่จะประคับประคองชีวิตตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ อยากรับอยากรวยอยากประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ตรีศูลก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอีกด้วยนะคะ และบนเนินอาทิตย์นะคะ ยังมีลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นรูปตัว V V Victory ชัยชนะ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองชัยชนะนะคะ มีโอกาสที่จะ มีทรัพย์สินเงินทอง มีชื่อเสียงที่ดี มีคนยอมรับนับถือนะคะ และ บนเส้น บนเนินพุธนะคะ ยังมีเส้นพุธ เป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของการใช้คำพูดเจรจานะคะ และยังมีหัวทางด้านการค้าการขายด้วย นะคะ นอกจากนี้นะคะ บนเนิน อัจฉริยะนะคะ ก็คือเนินอังคารสูงเนี่ยยังมีเส้นแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ เส้นนี้คือเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ ใช้ความคิดในการที่จะ หาเงินหาทองได้นะคะ รู้สามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สามารถที่จะมองเห็นช่องทางในการที่จะทำมาหากินได้ และยังเป็นคนที่มีบุญเก่าบารมีเก่าเสริมนะคะ และยังมีโอกาสที่จะมีโชคทางด้านการเสี่ยงอีกด้วยนะคะ ก็เป็นลายมือของคนที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้เกี่ยวกับชีวิตเขาเท่าไหร่นักนะคะ แต่พอเรามาดูลายมือของเขาก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นดีๆเนี่ยหลายเส้นเลยทีเดียวที่จะบ่งบอกว่าเขาจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้นะคะ นอกจากนี้เราจะมาดูหลักทรัพย์เขาตรงนี้นะคะ เขามี สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่สองผืนนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้เนื่องจากส่งมาไม่ได้เต็มนะคะ ก็จะเห็นว่าอย่างน้อยๆเขาก็จะมีบ้านที่อยู่อาศัยหรือที่ดินเนี่ยสองผืนหรือสองที่ด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากคิดหยุมหยิม เป็นคนขี้กังวลนะคะ มีวอลลี่ไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่ใช้ความคิดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ ในส่วนของการที่อุปสรรคปัญหาของเขาเนี่ยมีบ้างแต่ไม่เยอะ เพราะว่าเส้นที่มาตัดขวางแบบนี้เนี่ยมันมีน้อย ดังนั้นชีวิตเขาจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ เส้นสวยๆที่พุ่งตรงไปยังเนินต่างๆข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ จะส่งผลให้เขานั้นเป็นคนที่สามารถบรรลุ เป้าหมายในชีวิตได้นะคะ มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ การค้าการขายที่เขาทำอยู่ได้นะคะ ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์ที่ดีๆ หลายๆสัญลักษณ์นะคะ เอ่อ อย่างเช่นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นใต้เส้นใจแบบนี้ สามเหลี่ยมคือการปกป้องและความ เอ่อ มั่งคั่งนะคะ ดังนั้นถ้ามีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเกิดขึ้นนะคะ ในบริเวณนี้ช่วงอายุราวๆประมาณประมาณ สามสิบ เนี่ย เขาจะพบกับความโชคดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าประสบความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักหรือครอบครัว อาจจะได้เงินได้ทองนะคะ กับครอบครัว ได้รับมรดกก็เป็นไปได้นะคะ สรุปนะคะว่าลายมือนี้ที่ส่งมานี้นะคะ อนาคตเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งสบาย ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะ เพราะว่าบริเวณบริเวณนี้นะคะ ก็คือในช่วงวัยตั้งแต่ ห้าสิบ เป็นต้นไปเนี่ยชีวิตเขาจะค่อนข้างที่จะราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ มีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นมาอยู่ในบริเวณอายุช่วงตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้า ถ้ายาวจนไปถึง แปดสิบห้า ก็ได้นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงวัยเกษียณละ มีสัญลักษณ์ดีๆ มีเส้นดีๆนะคะ ไม่ค่อยมีเส้นที่มาเป็นอุปสรรคหรือตัดขวางแบบนี้ ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ ก็ลายมือนี้ถือได้ว่าเป็นลายมือที่ดีนะคะ ที่จะได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองจากสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ มีความใฝ่ฝันทะเยอทะยาน รักความก้าวหน้า มีความเป็นผู้นำนะคะ และก็มีความเพียรพยายามขยันขันแข็ง และในช่วงบั้นปลายนะคะ วัยเกษียณในวัยตั้งแต่ ห้าสิบ เป็นต้นไป ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จราบรื่น และก็ร่ำรวยค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ